ก่อนอื่นฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันเช้านี้เราอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์นะคะ อยู่ที่จัตุรัสใจกลางเมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ เรามาชมความงามที่นี่กันเลยนะคะไปด้วยกัน
เป็นจัตุรัสที่เขาได้รับเอกราชกัน แล้วเขาก็จะมาอะไรนะ มาประกาศเอกราชกันตรงนี้แล้วก็จะมีดูนะครับ
กันที่นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ
เสาธงที่สูงที่สุด
ค่ะ
ในโลก
ค่ะ แล้วช่วงนี้ก็จะเป็นวันชาติของมาเลเซียด้วย ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะคะ แล้วเราก็จะเห็นธงมาเลเซียเนี่ยเต็มเลย นะคะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราเดินชมดูกัน
ค่ะ งั้นเราไปเดินชมไปด้วยกันนะคะ ค่ะ
เราเดินเที่ยวด้วยกันนะครับ
ไป นี่เราเดินชม เมืองที่นี่นะคะ
ลองเดินดูรอบๆนะครับ
ค่ะ
นี่ รอบๆนะครับ
รอบๆ จ้า
ไปครับ เราเดินเที่ยวไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะหน่อยวันนี้ แล้วก็มี ประชากรของที่นี่เขามาออกกำลังกายกันด้วยค่ะ มาวิ่ง
เป็น Holiday School อะไรนะ ของวันหยุดของนักเรียนที่นี่นะครับ
ใช
คน่ก็จะเยอะหน่อย
ก็จะพาลูกหลานมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้อากาศยังเช้าอยู่ก็ยังน่าเดินนะคะ แต่เดี๋ยวสายๆก็คงจะไม่ไหวเหมือนกัน
วันที่ 31 ของ 31 สิงหาคมของทุกปีนะครับ
จะเป็นวันชาติ
จะเป็นวันชาติของเขา
ค่ะ
มาเลเซีย เมื่อก่อนก็เป็นประเทศมาลายา
ประกาศ
พอมาปีคริสตศักราช 1957 ก็ได้รับเอกราชจากอังกฤษ จากสหราชอาณาจักร ก็ได้มาเป็น อะไรนะ มาเลเซีย พอได้รับเอกราชปั๊บก็เปลี่ยนเลย เปลี่ยนชื่อเป็นมาเลเซีย นับแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ แล้วเราจะพาทุกท่านดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ค่ะ สวยงามมาก ทุกคนดูเลยนะคะ ดูไปพร้อมๆเราเลย
ตอนนี้มันแดดมันจ้าเดี๋ยวเราจะเข้าไปในมุมที่มัน ร่มๆกว่านี้หน่อย
<laughs>
เช้าๆก็ดีนะ เพราะพอสายๆขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็เริ่ม เพลียกัน เดี๋ยวจะถ่ายวิวถ่ายอะไรให้ดูกันนะครับ
ค่ะ
นางเอกของเรากับการเดินแคตวอล์ค
เราจะไป แม่น้ำ
แม่น้ำกัวลาลัมเปอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู แม่น้ำกัวลาลัมเปอร์ที่ประเทศมาเลเซียนะคะ
แต่เราจะผ่านข้ามสะพานนี้ไป
ข้ามสะพานนี้ไปปุ๊บมันก็จะเป็นแม่น้ำ
นะครับ
ชื่อว่าแม่น้ำกัวลาลัมเปอร์ ค่ะ ตอนนี้เราไปเดินชมแม่น้ำกัวลาลัมเปอร์ด้วยกันนะคะ ซึ่งอยู่ใจกลางเมือง ของกัวลาลัมเปอร์ของประเทศมาเลเซียค่ะ
กัวลาลัมเปอร์
เราไปดูซิเหมือนบ้านเราไหมแม่น้ำกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งกัวลาลัมเปอร์เนี่ยกัวลาก็แปลว่า
ปากน้ำ
ปากน้ำลัมเปอร์แปลว่าดินโคลน
ลำ ก็คือ
ปากน้ำ
ปากน้ำดินโคลน
ดินโคลน
โอ้โหอันนี้แสบตามาก ครับเดี๋ยวเราไปกันครับ
ค่ะดูสิสวยไหมนี่วิวนี้สวย
กำลังถ่ายเรากันอยู่นะครับ
โอเค
นี่นะฮะ
ฮัลโหล อากาศดีมากเลยค่ะ ฝนไม่ตก
นี่นะครับมัสยิด ใช่ไหมหรือสุเหร่าหรือสุลต่านหรือ เป็นพระราชวังใช่ไหมสมัยก่อน
ใช่ เป็นพระราชวังของประเทศ มาเลเซีย กษัตริย์เนาะกษัตริย์มาเลเซีย
ใช่กษัตริย์มาเลเซียเขาเรียกสุลต่านมาก่อน
<laughs>
ก็จะประกาศเอกราชณจัตุรัสหน้าพระราชวังของสุลต่าน
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งก็งดงามนะคะ ไป นี่ปิดเสียงแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้ปิดจ้ะ
อ๋อเหรอคะโอเคงั้นเราก็เดินชมธรรมชาติไปด้วยกันนะคะ
ธรรมชาติสวย
สวยงาม
อันนี้ไม่ธรรมชาติ
นี่
อันนี้เป็น นี่แหละครับนี่แหละครับ
นี่แหละค่ะ
วันประกาศเอกราชของสุลต่าน ของ
ของ
มาเลเซียที่นี่
มาเลเซีย วันนี้ก็ดูคึกคืนเป็นพิเศษนะคะวันหยุดของที่นี่ซึ่งเป็นตรงกับวันอาทิตย์พอดี
คนสวย
เราได้มามาเลแล้วค่ะมาเลมาเล
เห็นไหมสวยไหมอุโมงค์นี้
<laughs> ฮัลโหล
อยากได้รูปไหมล่ะ
อยากค่ะยังไม่ได้ถ่ายสักรูปเลย
เดี๋ยวเราจะไปที่อีกที่หนึ่งวัดอะไรไม่รู้นะก่อนขึ้นเกตติ้ง ก่อนขึ้นเกตติ้งนะครับ
จ้ะงั้นเดี๋ยวขอที่ถ่าย
นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมณจัตุรัส ของหน้าพระราชวังสุลต่าน ของมาเลเซีย สมัยประกาศเอกราชนะครับ ในปีคริสตศักราช 1957 นะครับ
เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันนะครับ อาคารนี้เป็นอาคารสุลต่านอับดุลซามัดเป็นอาคารปลายศตวรรษที่ 19 ตั้งอยู่บนถนนจารันราจา ด้านหน้าดาตารัน เมเดกาและรอยัลสลังงอคลับ ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย อาคารนี้เดิมเป็นที่ทำการของฝ่ายบริหารอาณานิคมอังกฤษ หรือเรียกง่ายๆว่าที่ทำการของรัฐบาลในช่วงปีแรกๆในปีพุทธศักราช 2517 นะครับ
ไหม
ตึกสูงตึกอะไรนะตึกมือถือ นี่ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับสำหรับ แม่น้ำกัวลาลัมเปอร์
อ่า
นี่ครับ มาคนสวยของเรา
ไปเราไปดูแม่น้ำกัวลาลัมเปอร์อีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงนี้เราก็จะเห็นเหมือนมัสยิดด้วยเห็นไหมที่เราเดินไปกันเมื่อกี้
ไปทางนี้กัน มัสยิดหรือ ใช่ใช่มัสยิด
ใช่ไหมขอตรงนี้รูปหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้
เนี่ย
ระวัง
ไปเดี๋ยวเราไปดูเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
street art ของกัวลาลัมเปอร์ที่ข้ามแม่น้ำกัวลาลัมเปอร์
ค่ะสวยนะคะมันเป็นเหมือนกับภาพบนผนังตึก
เรากำลังถ่ายรูปกันอยู่ ดูบรรยากาศรอบๆเมืองนะครับ แม่น้ำกัวลาลัมเปอร์ เขาทำคันคลองของเขาดูสวยงามมากๆเลยแล้วดูร่มรื่น บ้านช่องเขาเป็นระเบียบดี นะครับ
วิถีชุมชนของคนมาเลเซียนี่ค่อนข้าง slow life นะครับ อยู่กันแบบสบายๆ
นี่ครับด้านหลัง ของเขานี่ สร้างสรรค์บรรยากาศได้ดีมาก จากหลังบ้านที่ไม่มีคุณค่าใดๆเลยเขาก็ทำให้มีคุณค่าได้โดยการเพ้นสี เป็นรูปร่างสวยงาม ครับ เอาละครับเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปอีกเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งนะคะตรงจุดนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันอีกจุดหนึ่ง
ก่อนจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับ มาดูผังเมืองนะครับ
นี่นะครับเป็นรูปผังเมืองของกัวลาลัมเปอร์นะครับ ซึ่งเขาได้ทำเป็น หลักเหมือนศิลาจารึกบ้านเราเลยฮะ
ค่ะ
ไว้ริม แม่น้ำกัวลาลัมเปอร์เขาเรียกว่าปากน้ำโคลนตมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ปากน้ำโคลนตมเหรอ
กัวลาลัมเปอร์
กัวลาแปลว่า
กัวลาแปลว่า แม่น้ำ
ปากน้ำ ปากน้ำลัมเปอร์
ลัมเปอร์แปลว่าดินโคลน
ปากน้ำดินโคลนเอ๊ะเมื่อกี้เราพูดว่าปากน้ำโคลนตม โอ้โหขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับปากน้ำดินโคลนนะครับ
<laughs> ดินโคลน ค่ะ นี่แหละ
เราไปอีกที่หนึ่งก่อนนะครับเนี่ยวิวสวยๆครับ
เราเก็บภาพมาฝากกันนะคะเดี๋ยวไปชมเราต่อไปนะคะว่าเราจะไปตรงไหนกัน ค่ะ